สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง สัปดาห์นี้คุณครูบิวจะพานักเรียนไปเรียนรู้กับหน่วยการจัดประสบการณ์เรื่องวันสารทเดือนสิบหรือวันรับส่งตายายค่ะ ซึ่งในหน่วยการจัดประสบการณ์นี้จะมีเรื่องให้นักเรียนเรียนรู้อยู่ทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น ตามคุณครูบิวไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ประวัติความเป็นมา วันสารทเดือนสิบหรือวันรับส่งตายาย เป็นงานบุญประเพณีของชาวภาคใต้ มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มีความเชื่อว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วจะถูกปล่อยตัวให้มาในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเพื่อมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานญาติพี่น้อง และจะกลับสู่ภพภูมิเดิมในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบค่ะ เรื่องที่สอง วันสารทเดือนสิบจะมีอยู่สองวันด้วยกันนะคะ นั่นก็คือวันรับจะตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบหรือเราเรียกว่าวันรับตายายค่ะ ส่วนวันส่งจะตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบหรือเราเรียกว่าวันส่งตายายค่ะ ซึ่งวันรับและวันส่งนะคะ จะมีระยะเวลาห่างกันทั้งหมดสิบห้าวันค่ะ เรื่องที่สาม ความสำคัญในวันสารทเดือนสิบเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ และเป็นโอกาสดีที่ได้รวมญาติที่อยู่ห่างไกลกัน ได้พบปะทำบุญร่วมกัน การสร้างความรักใคร่ความสนิทสนมกันในหมู่เครือญาติค่ะ เรื่องที่สี่ การปฏิบัติตนในวันสารทเดือนสิบ ก่อนจะถึงวันสารทเดือนสิบนะคะ ญาติพี่น้องหรือชาวบ้านได้รวมตัวกันทำขนม เพื่อนำไปทำบุญตักบาตรถวายพระ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษนะคะ และจะมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา การฟังพระเทศน์ การฟังพระสวดนะคะ ซึ่งขนมที่คุณครูได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ จะมีหลายชนิด และจะมีความหมายที่ไม่เหมือนกันค่ะ เช่น ขนมต้มขนมเทียน เป็นสัญลักษณ์แทนหมอน ขนมลา เป็นสัญลักษณ์แทนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ขนมพอง เป็นสัญลักษณ์แทนแพร ไว้สำหรับให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วใช้ล่องข้ามห้วงมหันนบค่ะ ขนมกงหรือขนมไข่ปลา แทนเครื่องประดับใช้ในการตกแต่ง ขนมดีซัม ใช้แทนเงินเบี้ยสำหรับใช้สอย ขนมบ้า ใช้แทนลูกสะบ้าไว้สำหรับให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วใช้ในการละเล่นค่ะ นักเรียนพอจะรู้จักขนมชนิดใดบ้างคะ เรื่องที่ห้า กิจกรรมในวันสารทเดือนสิบ จะมีการนำอาหารคาวหวานใส่ปิ่นโต และการจัดผลไม้ไปถวายพระที่วัด จะมีการทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และจะมีกิจกรรมชิงเปรตนะคะ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของงานประเพณีวันสารทเดือนสิบเลยค่ะ โดยจะมีการนำเครื่องเซ่นไหว้ไปตั้งที่ร้านเปรต หลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์นะคะ จะมีการแย่งชิงสิ่งของที่ตั้งบนร้านเปรตกันอย่างสนุกสนานค่ะ ซึ่งตามความเชื่อบอกว่า การได้รับของหรือการทานของที่ชิงมาจากลานเปรตนะคะ จะทำให้เกิดสิริมงคลกับชีวิตค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับหน่วยการจัดประสบการณ์เรื่องวันสารทเดือนสิบหรือวันรับส่งตายาย ที่คุณครูบิวได้ให้ความรู้ไป คุณครูบิวคิดว่านักเรียนน่าจะมีความรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องวันสารทเดือนสิบหรือวันรับส่งตายาย ซึ่งเป็นวันสำคัญของชาวภาคใต้ได้มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูบิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ